เว้ยพ่อใหญ่ ไปห้องเนี่ย
เอ้ยนะ
ไปชุดนี้ละ
ไปชุดนี้บ่
คิด ไม่คิดว่าทันเขา
เฮ้ยคือคุณอาบน้ำเท็ดร้อนๆได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวรอชุดไหนรอฉันเราจนใจขูดในน้ำเรานี่พ่อ
หาพ่อผู้แสบผู้สาวหวะ
บ่มีหรอกไปไปไป
นะ
ไป
เออ
ลุก ก็ค่อยลงอ่ะ เออ แค่เกิดเป็นนี่ก็แค่นะ
โอ้ย คนเนาะบ่แม่นหมาเว้ย
เออเออเดี๋ยวนะพอ ข่อยก็เสียใจครับแท้ อีนางน้อยมันเอาผัวเนี่ย
ฮะ
ข่อยเสียใจครับข่อยบอกให้เจ้าอยู่ขอให้ผมได้จี้เจ้าก็ไปเที่ยวเว้ย
มึงบ่ต้องเสียใจดอกล่ะเอ้ย
เสียง
มันขัดสิบ่แม่นครูเฮา
คือผู้สาวเก้าข่อยมาผู้สาวดูไปยังบิน
เอ้ยกับผู้สาวเก่ามึงล่ะแต่กูก็ได้แล้วยังบ่ได้กันเนาะ
ได้ยัง
บ่ได้บอกได้สอนมัน
โอ้ยเนาะ เออพอ
ฮะ
ตาบอดนี่เจ้าก็ได้เมียหลายคนแก่ถาม
เอ้า บ่ได้เอาตาได้ละเฮ็ด
อีใดแน่นะ
มีดาว
แต่ว่า
<laughs>
คือคนยัง
เดี๋ยวกูสิไล่ก่อน
อะไรหรอก คือคนยัง
เออ อีปู
คือพี่พี่บอ
อีหนิง
ยังมายังมา
ยังหลายอยู่เด้
เออ เก้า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  เก้าคือกู เออเก้ามายังมายังมา เออ เอาก้มลงก้มลง ก้มลงขั้นเนี่ยขั้นนะขั้นเออเออเออ
ยังหัวบ่
ว่าว่าว่าขั้นขั้นขั้น
เดี๋ยวเบิ่งหมามาจับให้กูหน่อยเด้อ
เออเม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 พ่อเมเมลงไปเออข้ามไป เออไปอีกไปอีกพ่อ เออไปอีกไปอีก
โอ้ไปยากแท้เงี้ยนเท่านี้ไหม
เออเออพ่อพ่อเรื่อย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 
ฮะ
ลุกลุกลุก อืม
รอดอะติ
รอแล้วรอแล้วลุกลุกลุก เออ พอพอ มันยังโอ้ย
อู้ ยังล่ะ
มันยังกายอันนี้ไหม กายศาลพระภูมิ
ฮะ
ศาลพระภูมิ
ใช่ล่ะ
นี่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 ศาลพระภูมิไม่แม่นพี่พี่พี่ อย่ามาพี่เออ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 สาธุอธิษฐานพอ
สาธุเด้อ ลูกให้เต้าเดินทางตลอดปลอดภัย ให้โชคให้ลาภลูกหลานไปกินดอกมาแล้วก็ให้ถึกเลขถึกเบอร์เด้อสาธุ
สาธุโอ้พอ ไปไปพอแล้วพอแล้วนี่บ้านเรานะ นี่
คือบ่ได้ยินเสียงคนฟัก
ห้องโควิดก็เจ้าเงียบๆก็
ว่า
เออ นั่ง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 เออ พอเปียงพี่ เป็นอีหลีได้แม่เนาะนั่งลุก
โอ้กูวิ่นเลย
เออเอานั่น เป็นไงพ่อ
เฮ้
พอแล้ว
หาครับพาเขามาหิวหิว
ห้วย ปานไหนชุสิไป
เอา ใช่ล่ะ
ฮะ
สายบินบ่
อ่า เอาปานไหนชุสิไป
เอาก็ไปได้เด้
ไปใช้กูคือบ่เห็นจักเทื่อท่านน่ะ
เฮียนเจ้า เอากะฮอดแล้วนี่เด้กะหาเขามากิน
อันนี้เฮือนบักเก๋ตัวนี้น่ะบ่แม่นเฮือนกูเลยนี่น่ะ
เอา
โอ้
บักห่านี่มันคือว่าผ้ามาแล้วสินะ
ย โอ้มันตัวมึงตัวหันมึงตายบานนี่มึงตาย
ห้วย บักห่านี่แม่
ไป
แม่มึงได้
ไป
ฝากข่าวดีมาหาข้อกาแฟทั้งหลายข้อกาแฟกินกาแฟให้มีประโยชน์กินกาแฟสมุนไพรผสมคอลลาเจน กินแล้วมีแห้งกินแล้วมีสุขภาพที่ดีอย่าเสียลืมห้ำคอฟฟี่
หอมคอฟฟี่
โอ้ห้อมคอฟฟี่